มาแจ้งทีซีไว้
เรา
ก็รอก่อนก็ได้ครับถ้าถามไม่
ได้ครับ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 ได้
อ่าวีโดซื้อเรื่องไม่หยุด
ไม่ได้ถาม
ไม่หยุดไม่หย่อน
ไอ้ยูกินี่ดี
เอ้ยมันไปซื้อเรื่องเขานี่หว่า
แล้วไอ้นี่มันมาช้าจังวะไอ้ทาม
มึงว่าเขาจะสโบเคมคำทรายกันนะเพื่อน
เอาอะไรเพื่อนคำทรายแน่เราดูเลยเพื่อนคำทรายอ่ะคำมีคำทรายอ่ะ
เย้
มึงมึงเมื่อวานมึงไปทำอะไรมาไว้เปล่า
เออผมไปแทงไปแทงเออคนที่จกปูนมา
นั่น
อืม
โอ้เกรียนเกรียนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ ผมไม่เกรียนนะครับ ผมมีผมอยู่
ไม่ผมหมายถึงพี่ที่พี่แทงอะครับโหเกรียนเกรียนใช่ไหมครับ
อ๋อน่าจะเกรียนเกรียนนะครับ
ใช่คนนี้ปะล่ะ
ใช่ใช่ทรงนี้ป่ะครับเนี่ยเดี๋ยวผมหันหลังให้ด้วยทรงนี้หรือเปล่าครับ
แล้วมึงไปทำอะไรถึงแทงเขา
ยี่แท็กมาทำไรอ่ะ
มึงไปแทงเขาอ่ะมึงตามจังอ่ะเอาหยอกเพื่อน
เอาไปเลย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 ให้
บอกเขาไปว่าใจสั่งมา
ใช่ครับที่ทำไปใจสั่งมา
เอาเอาดีๆมึงแทงเขาใช่ไหมตกลง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
มึงอย่าเดินแรงได้ปะไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยเบา
อ่า ต้องการอะไรอะครับผม ว่ามาเลยก็ได้ครับ ถ้างั้นถ้าน้องคนผมแทง
อยากอยากเล่นอยากเล่นลองเล่นด้วยครับ อยากเล่นด้วย
กี่กี่ใบดีกว่า
เรื่องเรื่องนี้สักประมาณสิบใบไหมครับ
ที่ทีซีว่าไงครับ
ลองคุยกันดูครับ ตามใจสั่งมาเลยครับ
ถ้า
ตามใจสั่งมา
ถ้าถ้าใจสั่งมาก็สักสิบสิบใบก็ได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่ง นี้พรุ่งนี้ก่อนดิพรุ่งนี้ก่อนดิไอ้ทามมึงแทง
ไม่ได้พักนะ
เออพรุ่งไม่ได้พักนะมึงจะไปเที่ยวอะไรได้
แต่แต่ถ้าเขาต้องการเราก็จัดให้ได้นะ
ไม่เดี๋ยวไม่คืออย่างงี้ผมอ่ะจะไปมีจะมีไปเที่ยว
ครับ
ถ้าเล่นอ่ะ ถ้าเล่นผมขอบท limit ได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
ได้ครับได้
เวอร์
ก็ใจสั่งมาเหมือนกันครับ
เสนอพร้อมสนองอ่ะเสนอพร้อมสนอง
เย้โคตรเอาอ่ะ
สิบห้าใบครับ
พี่สิบ
เอาสัตว์ไอ้สิบไปสิบห้า
พี่
สิบห้าแหละสิบห้าแหละ
ถ้ามันจบไม่ทันอ่ะถ้ามันจบไม่ทันอะไรเงี้ย
เสนอพร้อมสนอง
ลองลองลองประเมินดูครับ ลองประเมินกันดูครับว่าเท่าไหร่
สักสิบใบก็ได้ครับ
อ่าได้ครับสิบใบ สิบใบปลด limit
ห้าล้าน
อ่าสินสงสินสงครามห้าล้านนะครับ
โอเคไหมครับ ไม่ไม่อ่าไม่ไม่ไม่สินสงครามเท่าไหร่นะครับ
ห้าล้าน
โอเคไหมครับผมฝั่งนู้น
เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ฉากๆมาแล้วนะ
ไอกระซิบอะไรนะ
ฮะห้าแสน
เออไม่ย้ำอาวุธนะครับ
ไม่ย้ำครับไม่ย้
ไม่ย้ำครับไม่ย้
ถ้าใครไม่มีบัตรนะ
เอาเอาสักสามสามล้านได้ไหม
ยกมือแจ้งกันด้วยนะ
สามล้านสิบใบปลด limit
อ่าฟังก่อนนะครับ ฟังก่อนถ้าเกิดว่าเขาขอไปเอาบัตร
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีการเสียหายฝั่งตรงข้ามของแก๊งจะต้องรับผิดชอบอาวุธเขานะครับ
ได้ครับ
โอเค
เวลาไฟก็ไฟไปก่อนแต่พอคนไม่มีบัตรแล้วก็ค่อย
อ่ะได้ครับ
พูดมาแล้วก็บอก
ได้ได้
ใช่ใช่บอกกล่าวกันคุยกันครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้ได้
ได้ครับก็
ประมาณนี้ครับสิบใบสาม
สิบใบสามล้าน
ลิมิต
ได้ครับ
เริ่มตอนไหนเอ่ย
หลังรีก็ได้ครับ
ทำไม
หลังรี
ทำไมมันคุยกันง่าย
สามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มสี่ทุ่มก็ได้
ไม่ไม่ พี่ตีไปสี่ทุ่มเลยเพราะไหนกว่าจะเข้าไหนกว่าจะเตรียมตัวนะครับ
ได้
ครับผม
ได้ครับ
สี่ทุ่ม
ได้
เออ
โอเค
อีกแล้วเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เขียนสัญญาเลยครับ
ไปเที่ยวกันอยู่แล้วนะครับ
เรียบร้อย
เจอกันครับเจอกันบ้านเจอบ้านเลยไปบ้าน
ผมผมผมถามได้ไหมครับว่าเขตเกิดจากปูนกี่ถุงอ่ะ
ผมเพิ่งผมเพิ่งขับรถขึ้นไปเลยครับ ผมเพิ่งขับรถขึ้นไปเลยครับ
โอเคครับ
เออ
ค่อยไปคุยกับไทม์ที่บ้านต่อไป ไปเราไปคุยที่บ้านต่อก็ได้ถ้าเราแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับแยกย้ายแล้วครับ ตามใจสั่งมาเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่เลสเลสเลสค่อยคุยที่บ้าน
เจอครับเจอครับเจอครับ
ค่อยคุยที่บ้านต่อได้เลส
ฮะพวกมึงเอากันอีกแล้วเลยนี่
เออเฮียกูชอบว่ะใจใจสั่งมาเนี่ยกูชอบมาก
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ฟังนะผมไม่รู้เลยเว้ยพี่ว่ามันเป็นทำไม
เกียร์เบิกรถคนเยอะได้ได้เหมือน
มันมันแบบมันมันอดอยาก story มาจากไหนไว้เชี่ยเนี่ยไอ้ที่
มันเลื้อนพี่
เออ
เตะมันออกไปดิ
ถ้าปวดหัวมัน
มาขึ้นขึ้นมา
ขายเลยนะ
ลงคุยคุยบ้านเลยคุณลงคุยบ้านเลยเบิกรถลงคุยบ้านเลย